สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นม สาม นะครับ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนที่สี่นะครับเรื่องของวัสดุในชีวิตประจำวันนะครับ มาดูตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนนี้กันเลยนะครับตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนนี้ประกอบไปด้วยระบุ สมบัติทางกายภาพและการใช้ประโยชน์วัสดุประเภทโพลิเมอร์เซรามิกและวัสดุผสมโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์และสารสนเทศนะครับ วัสดุผสมคืออะไร นะครับ วัสดุผสมภาษาอังกฤษใช้คำว่า composite นะครับ คือวัสดุที่ถูกสร้างขึ้นมาจากวัสดุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์เฉพาะงานโดย ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเป็นการผสมของวัสดุสองชนิดนะครับให้มี เนื้อเข้ากัน นะครับ ประเภทของวัสดุผสมนะครับ วัสดุผสม สามารถแบ่งได้เป็นสามกลุ่มด้วยกัน นะครับสามกลุ่มด้วยกันประกอบไปด้วยวัสดุวัสดุผสมที่เสริมแรงด้วยอนุภาค นะครับ สองวัสดุผสมที่เสริมแรงด้วยเส้นใย จะมีคำว่าไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ตัวที่สามวัสดุผสมโครงสร้างอันนี้โครงสร้างเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของเส้นใยหรือ ส่วนของเหล็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ วัสดุที่สามารถนำมาใช้งานโดยที่ไม่ต้องนำไปดัดแปลงนะครับ ในกลุ่มของอาจจะมีในเรื่องของการใช้โลหะ เข้ามาเกี่ยวข้อง จะมีปูนนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องหินทรายอันนี้ล้วนแล้วแต่ เป็น วัสดุผสมทั้งสิ้นนะครับ มาดูหัวข้อนี้เลยวัสดุคอมโพสิตนะครับในงานอุตสาหกรรมในปัจจุบัน นะครับคืออะไร นะครับ เรซิน ตัวที่หนึ่งเลยนะครับโพลีเอสเตอร์ มีลักษณะเป็นของเหลวที่มีความข้นหนืดสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นของแข็งเมื่อเกิดการรวมตัวนะครับหรือทำปฏิกิริยา นะครับ สำหรับตัวเรซินเนี่ยในโรงเรียนเราเองก็เคยนำมาใช้เนาะในการทำหน้าเสือที่มีขนาดใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้หน้าเสือเนี่ยก็อยู่หน้าห้องของคุณครูนั่นเองนะครับหน้าเสือตัวใหญ่ๆนะเป็นการใช้โฟมแล้วก็หล่อเรซินขึ้นมาทำให้มันเนี่ยเกิดการแข็งตัวนะครับซึ่ง ตัวเรซินหรือโฟมเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สองตัวก็คือโฟมขาวและโฟมดำนะครับผสมกันแล้วเนี่ยมันจะ เกิดการแข็งตัวนะครับ Epoxy Resin นะครับหรือ Polyepoxy นะครับเป็นพลาสติก แบบโพลิเมอร์ นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นของแข็งโดยการผสานระหว่าง Epoxy Resin และ โพลีอามีนนะครับทนต่อความร้อนนะครับซึ่งทนต่อความร้อนได้ถึง ประมาณ สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่ง ในทางอุตสาหกรรมแล้วเขาสามารถ รับน้ำหนักได้ดีได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะรู้จักในกลุ่มของไฟเบอร์นั่นเองนะครับตัวที่สามครับใยแก้วไฟเบอร์กลาสนะครับ สำหรับ เส้นใย ซึ่งเราเรียกว่าเส้นใยแก้วเนี่ยหรือใยแก้วเนี่ยเป็นวัสดุสังเคราะห์สารเสริมแรงนะครับมีลักษณะเป็นเส้นใย มีสีขาวนะครับที่มีความแข็งแรง มักใช้ใน เรื่องของการผลิตเรือนะครับโครงสร้างพาหนะรวมถึงงานประเภทกลาสไฟเบอร์นะครับ ซึ่งผสานกับวัสดุได้หลายชนิดเช่นปูนซีเมนต์ นะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้าง ของวัตถุหรือตาม <coughs> สิ่งที่ต้องการสร้างนะครับ ตัวต่อไปครับใยคาร์บอนนะครับหรือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เส้นใยคาร์บอนหรือไฟเบอร์แกรมไฟต์นะครับแกรมไฟต์คาร์บอน หรือ ซี เอฟ เนี่ยมีคุณสมบัติมีความแข็งแรงสูง เหนียวน้ำหนักเบานะครับทนต่อสารเคมี ทนต่อสารเคมีสูงนะครับนิยมมากในกลุ่มของอุตสาหกรรมการบินการทหารและการผลิตชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ นะครับพบเห็นได้มากสำหรับ การหุ้มคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนลองเปิดหนังสือเรียนนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ มีคำถามอยู่สามข้อ นะครับอยากให้นักเรียนลองดูลองอ่านนะครับแล้วก็รีบทำรีบส่งมานะ แล้วในครับหน้ามีต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องวัสดุผสมนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ